โอ้ยทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้ไพ่ Oracle Love Is ของอาจารย์แม่นะคะ ขึ้นไพ่คู่มาสองใบเลยอะ random ออกมาวันนี้วันพระนะคะ ปังมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าทำไมนะคะ Energy ในวันนี้ถึงไพ่ถึงขึ้นไพ่คู่มาสองใบเลยนะคะ มันเหมือนแบบ มันเป็นไพ่แบบคือคนที่กำลังจะสมหวังในเรื่องของความรัก หรือใครที่โสดเนี่ยกำลังจะมีคนรักนะคะ เข้ามาคุณกำลังจะได้เจอคู่นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าพลังงานนะคะ อยากจะสื่อสารส่งสารอะไรดีๆออกมาอีกนะคะ วันนี้อาจารย์แม่ใช้ไพ่ Oracle Love Is นะคะ เป็นไพ่ที่อาจารย์แม่คิดค้นออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาเองนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย <coughs> เสียงอาจารย์แม่อาจจะแหบนิดนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู energy กันก่อนนะคะ โอ้ยทุกคน มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างกัน คนที่ไม่ได้ติดต่อกัน คนที่เงียบเงียบกันไปนะคะ แล้วเหมือนเขาคิดถึงเรา อยากจะเดินทาง อยากจะติดต่อ หรืออยากจะกลับมาหาเรานั่นเองนะคะทุกคนนี้ เป็นพลังงานของคนรักเก่า เหมือนแบบนางไม่ยอม move on อะเหมือนแบบ move on เป็นวงกลม แต่คุณนะแบบ คือคุณไม่แล้ว คุณไม่อยากเอาแล้วคนเดิม ไม่อยากอ่านหนังสือเล่มเดิมนะคะ ไม่อยากเอ่อนอนเตียงเดิมๆ ไม่อยาก ไม่อยากใช้แก้วใบเดิมอะไรประมาณนี้ คุณแบบอยากได้คนรักใหม่ อยากได้คนใหม่ๆ อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองอะไรประมาณนี้ คือแบบหล่อสวยเลือกได้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนมันเป็น energy ที่แบบว่าทำไมอาจารย์แม่พูดแบบนี้ก็ดูสิ มันเป็นไพ่ของคนเก่าๆ อดีตคนรักเก่านะคะ ที่เขาแบบอยากจะ return กลับมาเนาะ มันเหมือนแบบ เขารู้สึกว่าเขา move on ไม่ได้เห็นไหมคะไพ่ มัน move on เป็นวงกลมอ่ะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ ถ้าพลังงานตรงใช่ไปต่ออาจารย์แม่เลยนะคะทุกคนนะ อืมมันเป็นชาวพลังงานธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ในบางกรณีนะคะ เป็นรักออนไลน์ คือคบกันคุยกันผ่านออนไลน์นะคะ แล้วก็เงียบหายไปนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แล้วอยู่ๆเขาก็โผล่กลับมานะคะ อยากจะมาคุย อยากจะมา take care นะคะ อยากจะแบบ เอ่อ คือแบบ คืออยากจะคุยอะนะคะ อยากจะเจออะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ถ้า energy ตรงใช่ดูกันต่อเลยไปต่อกับอาจารย์แม่เลยนะคะทุกคน มาดูซิแล้วยังไงอีกนะคะ แล้วไพ่จะว่ายังไง คุณและเขาจะ action อะไรกันยังไงแบบไหน มาดูกันให้ไพ่เล่าเรื่อง วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะทุกคน อือหือ โอ้โห ทุกคน การกลับมาของเขารอบนี้เขาเอาจริงนะ บอกเลยนะคะ ไพ่คู่ขึ้นไพ่พลังงานแบบ เขารักลูกๆ เขาคิดถึงลูกๆ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับลูกๆเนี่ยนะคะ คือ คืออยาก อยากกลับมาติดต่อ อยากกลับมาแบบ connect กันอีกนะคะ อยากมีอะไรที่แบบว่ามีโมเมนต์ที่แบบว่า ไปทานข้าว ไปดูหนัง ไปเที่ยว หรือการแบบได้เจอกันเนี่ย ไปดูหนังเห็นไหมคะ ไปเที่ยวไปอะไรไปทานข้าวนะคะ การอยู่ด้วยกันนะคะ การไปนั่งคาเฟ่นะคะ หรือไปร้านอาหาร หรือว่าคือการได้เดทกันนั่นแหละ เออ เขาอยากกลับมา เขาอยากขอโอกาส เขาอยากดูแล กลับมารอบนี้เขาจริงจังเลยนะ เออ เขาจริงจังเลยนะ แบบ เขาให้ความรู้สึกกับลูกๆแบบเต็มร้อยเลยนะ วันนี้ คือมันเป็น energy ของคนที่แบบว่า เหมือนเขาไปเจอใครแล้วมันไม่ดีเท่ากับคุณ มันไม่ perfect เท่ากับคุณนะคะ มันจึงทำให้เขา move on ไม่ได้นั่นเอง ทีนี้ก็อยู่ที่ลูกๆแล้วแหละว่าจะให้โอกาสเขากลับมาหาลูกๆอีกหรือไม่นะคะ ลูกๆก็ ไปตัดสินใจเอาเองเลยนะ เพราะไพ่นะคะ เป็นพลังงานแบบเนี้ย คนเก่าๆนะคะ หรือรักออนไลน์นะคะ ที่ ที่หายกันไปเงียบกันไปแล้วเขาก็จะแบบกลับมาจู่โจมลูกๆนั่นเอง กลับมาแบบ เฮ้ยนะ นะคะ ลูกๆมาขอความรักหรือมาขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะทุกคน เอาละ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ มีแอดมินคอยตอบกลับนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปเนอะสวัสดีค่ะ